ทำไมต้องตีนไก่นะคือในเรื่องเนี่ยนางเอกเนี่ยจะชอบแกล้งพระเอกเหมือนในชีวิตจริงนั่นแหละครับ ด้วยความที่ไมค์จะชอบสั่งอาหารนู่นนี่อะไรเงี้ยนางเอกก็นึกว่าแบบ
อะไรหรอ
นี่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 
เออตีนไก่แบบซุปตาไม่กินหรอกอะไรเงี้ยปรากฏเอามาแล้วเป็นของโปรดของไอ้ตัวละครในเรื่อง
ยอดของสุดยอดที่สุดในโลกเลย อันนี้นี่นี่ชอบมาก รู้ได้ไงเนี่ย
ตีนเนี่ยนะ
แต่ทีนี้เนี่ยมันก็
โดนใจไหมพอดี
โดนใจไมค์พอดีอะไรเงี้ยด้วยคนเขียนบทไม่รู้แล้วก็ไมค์ก็ไม่รู้มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วแบบพอมาแบบไมค์ตีนไก่คือชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็กินไปคือสั่งคัดแล้วไม่ยอมหยุดกินนะฮะก็แบบ
ก็ก็ก็จะฝึกอยู่ว่า confirm ค่ะ ไม่ยอมหยุดเราแบบว่า ไม่พอเหอะในฉากไมค์ก็กินเยอะแล้ว คอเลสเตอรอลสูงนะ
มันก็แบบไม่
ดูคุณชอบจริงจังนะ
นี่ ตีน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 ตาว โห สุดยอดมากขอบอก